Go ดาวได้ห้องพักแล้วเรียบร้อย ว้าว สุดยอด Go Go ไปได้ สบายดี In touch.
อย่างนี้
ว้าว ว้าว เป็นไงคะพี่ อร่อยกันไหมคะพี่ ส่งเสียงกันหน่อยค่ะ ส่งเสียงกันหน่อย
เงียบเลยเงียบเลย
คืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้ ฮักน้องละไม่ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายนี้จากบ้านนามาหาน้องบ้านเจ้าของความฮักให้สดใส แต่น้องคนดีบ่เห็น อ้ายจะหาเงินทองไม่ขอแต่งถ้าละแฟนอายท้องจะไปขอ ขอให้น้องคนดีรักษาดอง น้องคงรอวันนั้น วันวิวาห์จะ ฮักเบาของอีสานใต้น้องนี่ฮักเบาของอีสานใต้ ฮักเบาของอีสานใต้น้องนี่ฮักเบาของอีสานใต้ น้องหักฮักจนหัวใจ น้องหักฮักจนหัวใจสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เป็นแฟน เจ้เจ้ ตัวน้องนี้เพิ่นฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดน ตัวน้องนี้เพิ่นฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดน อยากได้ไอ้นี่มาควงแขน อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา
ครับ อ่าวิดีโอเลยครับวิดีโอเลย ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับพี่ เย้ โอเค ว้าวมากนะ ถือว่าเรานอนโรงแรมที่มีวิวทิวทัศน์ ต่อนะ สวยงามมากอ่ะ อู้ ว้าว สวยจริง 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 สวยจัง โอเคค่ะพี่ สุดยอด โอเค อ่ะป่าเราไปขอภาพนิ่งกัน เมื่อวานกันใช่ไหมคะ ว้าวเลยอ่ะ สวยมาก สวยมาก โอเค โอเคเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอวิดีโอนะคะเนี่ย ทักทายได้เลยนะคะ <laughs> โอเค อ่า เดี๋ยวเราขอภาพนิ่งค่ะ เก็บภาพรวมนิดนึง โอ ขอวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศาให้เลยพี่ โอเคครับ สุดยอด ว้าวจริง ว้าวจริง นี่คือโรงแรมของเรา ว้าวจริง เตรียมเดินทางกันจ้ะทุกคน นี่คือวิวหน้าโรงแรมจ้า ว้าว อ่า เดย์สองของเรานะจ๊ะ เรามาดูน้ำตกในแองการาแห่งเอเชีย ปะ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 
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ตรงหน้าป้ายก่อนนะคะเนาะ
โอเคครับ ขอถ่ายรูปหมู่ตรงหน้าป้ายครับ ที่นี่ชื่ออะไรครับพี่ <laughs> น้ำตกในแองการาแห่งเอเชีย ว้าว ตาด อะไรนะ ตาดอะไรนะพี่ เอ่อ ตาดทอนพระเพ็ง ตาดทอนพระเพ
อ่าน้ำตกตาดคอนพะเพ็งนะ
ง ตาดทอง
คอนคอนค่ะคอนพระเพ็ง
ทอนพระเพงแปลว่าอะไรคะ
ก็จะเป็นน้ำตกใหญ่ที่เป็นคอนเป็นมหานครนะคะ
อ๋อทอนเพง
พระเพ็งก็จะหมายถึงพระมาบรรเพ็ญทุกๆวันเพ็งภาวนานะคะเนาะก็จะมาภาวนา
อ๋อมาบำเพ็ญทุกๆวันเพ็ญภาวนา ทุกๆวันพระโอ้ ว้าวครับ เย้
เอาไม่ใช่เอาเก้าอี้ไปลงหมดแล้วนะ กระเป๋าอ่ะ กระเป๋าไปฝากคุณแล้ว
เดย์สองของทริปนี้นะจ๊ะ เดินทางมาสู่น้ำตกไนแองการา ของประเทศลาว ใช้เวลา ครึ่งวัน
คอนพระเพ็ง
ว้าว
มันก็เป็นแม่น้ำโขงอะค่ะ
โอ
เป็นเมืองน้ำโข้ง
อ๋อนี่คือแม่น้ำโขง
มันเป็นแม่น้ำโขงค่ะ
อืม
ก็คือน้ำโขงเป็นชื่อ
อ๋อ
น้ำตกคอนพะเพ็งอ่าชื่อน้ำตก
ถ้าลาวเขาเรียกแม่น้ำของบ้านเราเป็นแม่น้ำโขง
โอ้
หน้าแล้งจะแห้งลงจะเห็นเป็นเป็น
โขดหินเลย
เป็นโขดหินแต่ข้างหน้าก็เป็นเกาะ มีมีตกกลับไม่น้อยก็ก็แรงเหมือนเดิมแต่ว่าต่างแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำ มาค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในนะคะตรงนี้เป็นต้นน้ำนะคะ
แบ่งปันความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงบ้างคะ
แม่น้ำโขงแม่น้ำโขงสปปลาวไปต่อกันมันมีอีกหลายจุด
ว้าวเนาะ ว้าวเนาะ ว้าว
น่าสุดถึงนี่นะ ก็จะขนาดนี้นะคะก็จะขึ้นประมาณเมตรหนึ่งถ้า
ต้นผมนี่เลยเหรอ
ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงค่ะถ้าสูงสุดก็จะประมาณเมตรหนึ่งค่ะ
ของคือนะนะเขาก็มี
ใช่
คนอยู่ไหม
ไม่มีคนอยู่ค่ะจะเป็นเกาะเล็กถ้าเป็นเกาะใหญ่จะมีคนอยู่
อันนี้เป็นอุทยานเนาะ
อุทยานค่ะอุทยานแต่ว่าก็ได้ รับสัมปทาน
แต่เนี่ยเรื่องแรงก็ คนนี้ก่อนเลย
เห็นเห็นเห็น
อ๋อ อ๋อ
ในเมื่อกัน
ขึ้นรถสามสี่โมงหมดแล้ว
เออแม่นแล้ว ที่เราจะเมื่อ
คนลาวขาวกับคนไทย
ว้าวมาก สวยงามจริงๆ สุดยอด โอม เย้ ขณะนี้เราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้เรามองเห็นน้ำตกอยู่ด้านล่าง โย สวยจริง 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 อ่ะดูวัยรุ่นของเราค่ะ ดูวัยรุ่นของเรา <laughs> วัยรุ่น
ไปปลาแมว
วัยรุ่นมาก ขอให้วัยรุ่นสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน
ไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าเพื่อนแล้ว
ว้าว โอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอดของความสวยของน้ำตก สุดยอดความแรงของน้ำ โอ้โห ว้าวจริง ว้าวจริง ว้าวจริงทุกคน โอ้
ได้แล้วเอออย่างไป
โอ้ว้าว
นะสวย
สุดยอด
อืมนี่
สุดยอดไนแองการา
เราหลบฝนอยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง ตั้งแต่นั่นเนี่ย
สุดยอด
ตั้งมาเราหลบฝนก่อน
ว้าว สุดยอด สุดยอด น้ำตก ตาด คอนพะเพ็ง ว้าว สุดยอด สุดยอดของความสวยงาม เขาบอกว่าน้ำตกแห่งนี้ นี่คือน้ำตกไนแองการาแห่งเอเชียค่ะทุกคน ดูความสวยงามของเขามันว้าวจริง โอ้ยสุดยอด สุดยอดจริง ว้าว